รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ท่าใหม่ คือชื่ออำเภอหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีที่มีย่านชุมชนเมืองเก่าแก่ ได้กลิ่นอายเหมือนย้อนอดีตกลับไปเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อน และที่สำคัญกว่ามนต์เสน่ห์ของตึกรามบ้านช่องที่เก่าแก่นั้น วิถีชีวิตผู้คน นั่นก็คือของกินที่มีเอกลักษณ์มากมาย อิ่มอร่อยพร้อมดื่มด่ำกับบรรยากาศเมืองเก่าๆที่อบอุ่น กับเมืองไทยดีๆในวันนี้ ตะลุยชุมชนเก่าท่าใหม่ ลิ้มรสความอร่อยที่จันทบุรี
ในเขตเทศบาลท่าใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุมชนในส่วนของชุมชนตลาด ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นย่านการค้าเก่านะครับ ซึ่งจะมีการค้าขายหลายอย่างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้ในเขตตรงนี้ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่แหละครับ ค้าขายอาหารขนมของของโบราณอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็เทศบาลก็จะร่วมกับอำเภอเนาะว่าเราช่วยกันส่งเสริมให้ให้นักท่องเที่ยวมามาเข้ามาร่วมมา ชุมชนในชุมชนมาร่วมในการค้าขายในการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ คนจากข้างนอกนะครับ ในเขตอื่นมามาร่วมกัน มาจับจ่ายใช้ใช้สอยในส่วนของบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นย่านการค้าเก่ามันมีมานานมากแล้วครับ ตรงนี้ก็ภาคภูมิใจนะครับ เพราะเกิดมาก็มีแล้วครับ ตรงนี้สี่สิบกว่าปีนะครับ ก็ยังคงสภาพได้ดีมาก ก็ ยังอยากให้ยังคงคงอย่างนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนเนาะ ให้คนที่อื่นหรือจังหวัดอื่นมาเที่ยวในเขตของเทศบาลเมืองท่าใหม่ชุมชนตลาดเราตรงนี้นะครับ ย่านการค้าเก่าครับผม
พี่นิก
จ๋า
จุดนี้ unseen มากเลยนะ
เป็นยังไงบ้าง
คือเอาจริงนิวไม่เคยได้เข้ามาสัมผัสว่าเอ้ยโรงงานเต้าหู้เขาทำยังไงคือถ้าเกิดพูดว่าโรงงานเนี่ยเราจะต้องนึกถึงเครื่องจักรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
อ่าเราจะนึกถึงเครื่องจักรที่ทันสมัยแต่เรายังไม่เคยเห็นอะไรที่มันโบราณโบราณใช่ไหม
อ่า คืออันเนี้ยมาดูแล้วคือใช้กระบวนการทำจากมือเนาะแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยคือแบบดั้งเดิมจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ดั้งเดิมวันนี้เลยพามานี่ไง
อ่า ค่ะ
เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืมเห็นอันนี้คือโรงงานเต้าหู้ป้าแมว
ป้าแมวท่าใหม่ใช่
ป้าแมวท่าใหม่อ่าเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าทำไมอยากที่จะให้มาดูจังเวลามาลงพื้นที่ตรงนี้อยากจะให้มาดูที่โรงงานนี้เพราะว่ามันมีมนต์เสน่ห์บางอย่าง
ใช่
unseen
มันก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของท่าใหม่นะใครที่มาท่าใหม่เคยได้ยินไหมว่าตะกั่วทอดเต้าหู้ทอด
อืม อ่า
กินตรงที่ท่าใหม่แหล่งมันอยู่ที่นี่แหละน้องนิว
ที่นี่ ต้นกำเนิดความอร่อย
ต้องถูก
มาจากตรงนี้
ตรงนี้เลย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ากระบวนการต่างๆเป็นยังไงเนาะพี่นิกเนาะ
โอเค
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำมองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณจะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจเมืองไทยดีดี
เป็นยังไงบ้าง
เรียกว่ามาเนี่ยรู้สึกประทับใจมากเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะอย่างนิวเนาะเป็นคนจันทบุรี
อืม
แต่เราไม่เคยมาเที่ยว insight ในชุมชนเก่าแบบนี้เลยแล้ววันนี้คือพี่นิกมาเปิดโลกมากพามาดูโรงงานเต้าหู้คือใครจะรู้ว่าโรงงานเต้าหู้เนี่ยมันมีความน่าสนใจขนาดนี้
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวให้พี่นิกเป็นคนพาเดินชมในชุมชนดีกว่าเพราะว่าเห็นบอกว่ามีหลายจุดมากเลยที่อยากแบบนำเสนอในวันนี้ใช่ไหมคะพี่นิก
ใช่ค่ะอย่างเช่นตรงนี้นะตรงนี้ที่เราเห็นนะคะพื้นที่ที่เราเดินตรงเนี้ย
อ่า
เมื่อก่อนน่ะมันจะเป็นตลาดโบราณเป็นตลาดการค้าการขายของชาวบ้าน
เวิร์กนี้เลยล่ะ
เวิ้งนี้เลยค่ะเป็นตลาดเก่าคนชาวบ้านก็จะเอาผลไม้เอาของมาขายกันช่วงเช้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะเป็นตลาดเขาก็จะของมาวางขายกัน
อืม เหมือนเป็นเป็นมุมที่มาได้จะได้ทางหลายทางเนาะแล้วก็มาจบกันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าเป็นที่แรกที่เขาทำตลาดคือบริเวณนี้เลยเป็นตลาดโบราณของเราแต่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตลาดมันก็ถูกเปลี่ยนไปเออมันมีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะก็ขยับไปในในเส้นทางที่มีความเหมาะสมแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม แต่กลิ่นอายของที่นี่นะเรายังเห็นแบบบ้านเรือนเก่าๆเนาะ
ตรงนี้ค่ะน้องนิวเมื่อก่อนนะมันเป็นมันเป็นโรงทำก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆกับที่ทำเต้าหู้ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ โอ้
ตรงนี้มันคือก๋วยเตี๋ยวโบราณที่ว่าทำเส้นเองเอาออกมาตากแล้วก็มาตัดด้วยมือ
อ่าฮะ อ๋อทำเป็นแผ่นแป้งใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยเอามาตัดเป็นเส้น
ใช่ค่ะที่นี่เลยที่นี่เลยสมัยก่อน
ถึงแล้วถึงรู้แล้วว่าทำไมตรงนี้เป็นย่านการค้าเพราะว่ามันเป็นการรวมร้านต่างๆเต้าหู้ก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีแล้วยังมีผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านที่มาขายที่นี่ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไปกันต่อค่ะเห็นบอกว่าตรงนี้เดินเพลินมากเลย
อืม
นี่ตรงนี้ทำไมสีสันสดใสมากพี่นิก
นี่แหละเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกันเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากเหมือนเป็นผู้พิการนะคะที่อยู่ในอำเภอท่าใหม่ของเราจะมีหลากหลายเลยค่ะมีทั้งกระเป๋าเสื้อผ้านะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กชุดเด็กน่ารักน่ารักมีหมวกด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในได้นะน้องนิว
ค่ะ อ๋อได้แล้วค่ะนี่เนี่ยผลิตภัณฑ์งานคนพิการอำเภอท่าใหม่ก็คือเหมือนเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนพิการที่นี่ด้วยใช่ไหมคะอ่าก็เป็นอีกหนึ่งสีสันเนาะสมมติว่าเอ้ยมาเดินเที่ยวที่เมืองเก่าท่าใหม่
ใช่ค่ะ อืม
เอ๊ะเห็นกางเกงสีสันสดใสอยากจะมาเดินดูมาซื้อมันทีนี้ได้เหมือนกัน
ได้เลยของฝากก็เป็นกระเป๋าเล็กๆอย่างเงี้ยก็น่ารักมีกระเป๋าเป็นของฝาก
นี่นะคะ โอ้โหพี่นิก
จ๋า
คือมันไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหม
ยางของกินก็ยังเยอะของกินเยอะมากมีหลากหลายของคาวของหวานครบเลย
พอพูดถึงของกินนี่คือหูผึ่งเลยนะ
นี่
ทองม้วนคุณใบ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในท่าใหม่ของเราที่
ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ยก็ต้องแวะมาชิมแวะมาซื้อเหมือนกันแล้วก็มีหลากหลายให้เลือกด้วยนะ
โอ้อันไหนขายดีสุดคะ แบบไหนขายดีสุดเลยคะ แบบนี้ขายดีสุดโอ้จะเป็นแบบว่าม้วนเล็กๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อ่าราคายี่สิบบาท ค่ะราคายี่สิบบาทนะเขาเรียกว่า
แล้วก็ แบบมันไม่หกแล้วเธอก็แบบนี้
อ๋อเป็นชิ้นเป็นคำๆค่ะน้องนิว
อ่านี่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  คือเป็นแบบนี้แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนอยากกินเพลินๆแบบกินเคี้ยวได้นานๆหน่อยก็อันนี้หน่อยเพราะว่ามันเป็นแท่งยาวแต่ถ้าเกิดบอกว่า อ่าชิ้นละคำนี้ก็ทานในรถได้ไม่ต้องกลัวรถเลอะเออเขาเรียกว่าทำตามตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็อันนี้คืออะไรคะมีหมูหยองหมูอะไรด้วย เขา
แล้วแต่คนส่วนมากสาวๆจะชอบ
อุ้ยหนูว่ามันเหมือน
ไส้ข้างในเป็นหมูหยองเหรอคะ
มันเหมือนเครปเลยอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเครปเลยอะแล้วก็ไส้หมูหยองพริกเผา
ใช่ค่ะ
น่ากินน่ากิน คุณลุงคะอันนี้เป็นพิเศษยังไงคะชิ้นนี้
ครับอันนี้เป็นนิ่มมันกรอบ
ข้างในเป็นทองม้วนแบบกรอบ
กรอบ
พันด้วยทองม้วนที่เป็นแบบนิ่มๆแบบนี้อ่าแล้วอันนี้ล่ะคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมคะงั้น หนูไม่เชื่อค่ะว่าข้างในเป็นแบบกรอบหนูจะต้องลองชิมค่ะ อืม อ๋อไม่ไม่ไม่หล่นลงมาใช่ไหมอุ้ยนี่หล่นมาข้างล่างคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมพอเรากัดเข้าไปนะสัมผัสแรกคือฟันเราจะไปกัดส่วนที่กรอบจากนั้นดึงส่วนที่ยืดออกมาเป็นส่วนที่นุ่มอร่อยมาก อืม
มาเรามาเรามาอาหารคาวบ้างแต่ว่าเป็นถือว่าเป็นอาหารหลักของคนในชุมชนนะคะที่นี่
โอ้โห สวัสดีค่ะ
ร้านข้าวมันไก่ป้าหมายป้าหมายเชิญค่ะป้าหมายป้าหมายป้าสมหมายเชิญค่ะป้า
ป้าเลยนะคะป้า ป้าหมายสวัสดีค่ะป้าหมายคนไหนป้าหมายคะ
ป้าสวัสดีค่ะนี่คนนี้เลยค่ะต้นตำรับนะคะ
โอ้โห ดั้งเดิมเลยนะคะ
ดังเดิมดังเดิม
นี่ทีนี้ ทำไมถึงสามารถที่จะมัดหัวใจคนท่าใหม่ให้มาที่ร้านข้าวมันไก่เราได้คะป้าหมาย เพราะว่าอะไร
อย่างหนึ่งต้องถูกแล้วก็อร่อย
อ่าเน้นเลยราคาถูกและอร่อยความอร่อยของเรามันอยู่ที่ไหนป้าหมาย
อยู่ที่ข้าวแล้วก็น้ำพริกเผา
เอ้ย ใช่เพราะว่าของคนจันเนี่ยต้องกินข้าวมันไก่กับน้ำพริกเผาใช่ไหมคะแล้วเราทำเองไหมคะน้ำพริกเผาตัวนี้เฮ้ยป้าป้าถือมาให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะว่าเนี่ยความเขาเรียกว่าตราตรึงใจของชาวท่าใหม่
ขึ้นมาเลยค่ะป้าหมายยกขึ้นมาเลยนี่ต้องดูต้องดูต้องดูค่ะ
มา ความเข้มข้นเนาะ
ความเข้มข้น
โอ
นี่ได้ก้ลิ่นไหมได้กลิ่นไหม หอมมาก
ป้าป้าผัดเองหมดเลยเหรอโอ
ทำด้วยทำเอง
้ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะใครยังไม่เคยเปิดใจนะทานข้าวมันไก่กับพริกเผานะมาลองที่ร้านป้าหมายเพราะว่าดูจากสีพริกแล้วเนี่ย นี่เป็นไงความเข้มข้นร้านขายมากี่ปีแล้วคะป้าหมาย
เอ่อตั้งแต่พศยี่สิบหกอ่ะ
ยี่สิบหกอันนี้มันหกเจ็ดสี่สิบเอ็ดปี <gasps> ขอขออนุญาตค่ะคุณป้าอายุเท่าไหร่อะคะ
สิบแปดแล้วจ้ะ
อุ้ยยังสาวอยู่เลยอะโอ้ย
แก่แล้ว
นี่ก็แสดงว่าใครที่อยากลองลิ้มชิมรสเนาะข้าวมันไก่สูตรโบราณของป้าหมายกับพริกเผาแซ่บๆมาที่นี่เลยอยู่ตรงมุมสามแยกพอดีเนาะ
ค่ะสามแยกถนนราชกิจ
อ่า แล้วอย่างพี่นิกเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่นี่ไหมคะ
แน่นอนค่ะปกติมื้อเช้าตอนเด็กๆอยู่กับป้าหมายมาตั้งแต่เด็กๆจะไปโรงเรียนก็ต้องแวะมา
เออ
ตั้งแต่อนุบาลอ่ะ
กินที่นี่ก่อน อนุบาลก็ต้องมาทานที่นี่
เราจะไม่ถามพี่นิกนะคะว่าอายุเท่าไหร่อ่า
ไม่ถามอย่าถามค่ะ
เราจะไม่ถามนะคะอ่า อันนี้คือดั้งเดิมเลยแต่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วตรงถนนเส้นนี้มันไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่ที่แบบเด็ดๆเท่านั้นเข้าไปเนี่ยมีอีกหลายร้านใช่ไหมป้า อ่างั้นเดี๋ยวพี่นิกพาไปหน่อยนะป้าหมายขอบคุณมากค่ะ
ไปต่อดีกว่าค่ะ เมื่อกี้เจอของคาวมาแล้วเรามาแวะของหวานบ้าง
ใช่ค่ะ อุ๊ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้านิดสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีค่ะโอ้โหนี่
นี่คือจะเป็นขนมหวานโบราณที่สืบทอดกันมาเหมือนกัน
ดั้งเดิมนะแบบที่มัดถุงแบบอย่างเงี้ยดั้งเดิมเลยนะเนี่ย
ที่จริงตอนเช้าๆของจะเยอะกว่านี้มากเลยแล้วก็ อ่า
ข้าวโพดฮะข้าวโพดแกงบวช
ข้าวโพดแกงบวช
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีร้านไหนทำเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบว่าสาคูข้าวโพดอะไรเงี้ยแต่นี่ข้าวโพดแกงบวช ดั้งเดิมเลย
ถั่วเขียวต้มน้ำตาล
ต้มน้ำตาลแบบว่าอร่อยแบบง่ายๆแอบนะคะแล้วก็อันนี้อะไรคะ สาคู เต้าส่วน โอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนมโบราณที่หาทานยากนะอ่า
ยากไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าปัจจุบันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบคือทำให้สมัยใหม่มากขึ้นนี่คือของโบราณค่ะ
อืม อ่า ของโบราณดั้งเดิมเอาเชิญเชิญซื้อได้เลยค่ะอร่อยทุกอย่างค่ะนี่ช่วยเขาขายด้วยขอบคุณมากนะคะ อันนี้อีกร้านใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
ทองม้วนแม่สงบค่ะที่นี่
แม่สงบ
แม่สงบ
บรรยากาศก็เนี่ยคุณผู้ชมคือมาซื้อทองม้วนแน่นอนจะไม่เห็นทองม้วนสำเร็จแล้วเป็นไปไม่ได้
ใช่
ต้องมาดูนี้ตรงนี้ด้วย
กระบวนการทำด้วยวิธีทำด้วย
อ่าพี่นั่งทำทองม้วนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ประมาณแปดโมงครึ่ง
ถึง
ประมาณสี่โมง
โอ้โหคือเหมือนเข้าเข้างานแบบว่าของบริษัทเลยนะ <laughs> เข้าแปดโมงเช้าเออออกเย็นนั่งประจำที่ตรงนี้เนาะทำทองม้วนอย่างเดียวนี่อันนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงทองม้วนของร้านแม่สงบเนี่ยเด่นๆเลยคืออะไรคะพี่ ทองม้วนอ่อนนี่นี่เหรอคะ อันนี้ต้องลองใช่ไหมพี่หนูขออนุญาต อัน ให้พี่นิกเลือกเอาหวานหรือเค็ม
ต้องเค็มต้องต้องลองก่อนถ้าเค็มมันจะมีรสชาติมีกลิ่นของผักชีมีงา มันจะมันจะมันจะมีความเข้มข้น
อันนี้เขาเรียกว่าทองม้วนอ่อนเหรอคะ
ลองม้วนอ่อนค่ะ
อ๋อ
อ่าลองเลยค่ะลองเลย
คือ ที่อื่นไม่ค่อยมีนะทองม้วนอ่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเก็บรักษายากเนาะมันไม่เหมือนทองม้วนอ่อนเนาะเอ้ยมันไม่เหมือนทองม้วนแบบกรอบๆใช่ไหมคะ
มันจะอ่ะให้ดูเนื้อค่ะมันจะมีความหนานุ่ม
อืม แล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชมที่ว่าต้องมากินที่ร้านเพราะว่าอะไรมันจะยังคงความอุ่น
ใช่ค่ะ
อ่ากินเลยนะคะ
กินเลยค่ะ <laughs> เป็นไงบ้าง มันจะมีความความเหนียวความนุ่ม
แล้วอย่างที่บอกมันมีความหอมของเหมือนแบบ กระเทียมไหมอะเหมือนมี อ๋อผักชี
ผักชีมีผักชี อันนี้คือแบบเค็ม
หนูว่าแบบเค็มมันมีความนัว เนาะมันมีความนัวมากเลยอ่ะอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ใช่อ่ะทองม้วนแม่สงบนะคะมาตามหาเลยทองม้วนอ่อนเอาแบบเค็มก็อร่อยแบบหวานก็อร่อยอ่ะไปกันต่อได้ยินเสียงชูชิชาชูชิชูเหมือนแบบทอดอะไรอยู่เลยอ่ะ
มีอะไรทอดๆเหมือนมีกลิ่นกลิ่นเต้าหู้เล็กๆลอยมา
อืม ใช่ใช่ มันเป็นอะไรเนาะเมื่อกี้เราไป โรงงานอ่ะแน่นอนว่าอยู่ใกล้โรงงานเต้าหู้ขนาดเนี้ยมันก็จะต้องมีอะไรที่มันเป็นแบบเต้าหู้ทอดไหมพี่นิด
แน่นอนแน่นอน
อ่านี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้าน ชื่อร้านอะไรคะ เจ แอล เต้าหู้ทอดแล้วเต้าหู้ที่เราเอามาทอดเนี่ยเป็นที่เต้าหู้จากที่ไหนคะ เจ แอล
เต้าหู้จากโรงงานของอำเภอท่าใหม่นี่เองค่ะ
อืมที่เราไปมาไง
ที่เราไปเมื่อกี้ปะ โอ้โหแสดงว่า กระบวนการอร่อยเริ่มต้นจากจุดนั้นแล้วก็มารังสรรค์โดยการทอดกับ เจ แอล
ใช่ค่ะ
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรคะ เจ แอล
อ่าจุดเด่นของที่ร้านนี่ก็คือ อย่างอย่างแรกเลยคือเต้าหู้
อ่า
ที่เราจะได้สดใหม่จากโรงโรงงานที่ทำมาใหม่ๆเลย
ใช้การเดินไปซื้อที่โรงงานเลยแล้วก็เดินกลับมาที่ร้านได้เลยเพราะว่ามันใกล้กันขนาดนั้นสดใหม่แน่นอนอ่าและที่สำคัญนะคุณผู้ชมคะอยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ย หรือว่าที่อื่นเขาอาจจะมีการเรียกว่าเต้าหู้ทอดใช่ไหมแต่ที่จันทบุรีเรียกว่า
ตะกั่วทอด
ตะกั่วทอดค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่เห็นไหมคะทอดสดๆใหม่ๆและที่สำคัญนะคะน้ำจิ้มก็ไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมเจ๊แอล
น้ำจิ้มเด็ดค่ะเด็ดถ้ามาก็ต้องทานถ้าเกิดว่ามีเวลาคือให้ใส่ใส่ได้เลยเนาะพี่แอลเนาะทานได้เลยราดได้เลย
อ่าเนี่ยคุณผู้ชมสิ่งที่อยากจะให้มาดูเนี่ยเพราะว่าอะไรคะ ถนนเส้นเดียวของชุมชนเก่าท่าใหม่อ่ะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยวิถีชีวิตเนาะเต็มไปด้วยร้านรวงต่างๆเลยที่สำคัญคือของที่มันขึ้นชื่อของเขาแล้วมันอร่อยจริงๆอยากให้ลองมาชิมจริงๆอย่างเนี้ยเห็นว่าเป็นแค่เต้าหู้ทอดหรือว่าตะกั่วทอดธรรมดานะคะแต่ใครๆจากในเมืองก็ดีจากที่ไหนที่ไหนก็ดีก็ต้องมาซื้อที่นี่อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันดีมันอร่อยค่ะ เรียกว่าที่ชุมชนเก่าท่าใหม่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะจัดเต็มเรื่องของกินมากมายทีเดียว คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินชมย่านเมืองเก่าของท่าใหม่มาแล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยค่ะ กับการมาเที่ยวชุมชนเก่าท่าใหม่ก็คือ เอ๊ะต้องบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยถ้าบอกกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวจันทร์เองนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาจันทร์เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวท่าใหม่ค่ะสวัสดีค่ะพี่คะที่นี่บอกว่าไม่ธรรมดานะ
ใช่
ใครไปใครมาแวะมาท่าใหม่ต้องมาร้านนี้เลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากให้พี่จัดเต็มนะคะหนึ่งเมนูให้หนูหน่อยว่าอะไรที่เขาชอบสั่งแล้วแบบเป็น number one ของที่ร้านนะคะ
เดี๋ยวพี่จะจัด signature ให้เลย
โอ้ยสุดยอดค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปรอชิมกันค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศร้านนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบเก่าๆแบบเหมือนเรานั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ย้อนไปแบบ
เชิญค่ะ
สามสิบสี่สิบ ปีอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะบรรยากาศที่นี่เนี่ยโอ้โหเหมาะกับก๋วยเตี๋ยวโบราณก๋วยเตี๋ยวท่าใหม่ค่ะโอ้โหอันนี้ของหนูคนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่เชิญนั่งกับหนูกันค่ะหนูข้องใจมากทำไมมันอะไรใหญ่อลังการอะไรขนาดนี้อันนี้ signature เลยเหรอคะ
ใช่ signature เลย
ชื่อว่าอะไรคะพี่
หมี่เหลืองแห้งยำพิเศษ
มีเหลืองแห้งดำ
ใช่ คือรวมทุกอย่างที่มีของที่มีอยู่ที่อยู่ในร้าน
คือสมมุติว่าเวลามาสั่งเนี่ยพี่คะเอาก๋วยเตี๋ยวรวมทุกอย่างในร้านสั่งแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ พิเศษ signature
แล้ว ความอลังการนะคะคุณผู้ชมตัวนี้นี่นี่ค่ะหน้าดิฉันกับหมูสับนะคะคือใหญ่มากแล้วก็ด้วยความที่ว่าท่าใหม่อ่ะเป็นเมืองที่มีพื้นที่ติดทะเลเนาะเราก็จะเห็นว่ามีทั้งหมึกนะคะมีทั้งกุ้งนะคะตัวใหญ่นะคะไม่ใช่กุ้งไซส์เล็กนะคะแล้วก็จะมีพวกเป็นหมูเป็นตับอะไรแบบเนี้ยปรุงเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยค่ะ
ก็คือเราชิมก่อนนะ
ใช่ชิม
ชิมก่อนปรุง
ใช่
อ่าทีนี้ก่อนที่เราจะไปชิมกันค่ะอยากถามพี่นิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเราถึงทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวท่าใหม่เนี่ยมันมีชื่อเสียงแม้กระทั่งคนจันทร์เองก็ชื่นชอบคนต่างจังหวัดมาเที่ยวจันทร์ก็รู้จักหมดเลยอะทำยังไงคะพี่
ก็ที่นี่เอาพี่ว่าเอาบะหมี่เป็นอันดับแรกดีกว่า เพราะที่ร้านเนี่ยจะเป็นทำบะหมี่ทำเส้นเอง
โอ้
ใช่ทำเส้นเอง
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเส้นหมี่นะคะนี่ความสวยงามนะทำเองด้วย
ใช่ทำเอง แล้วของทุกอย่างพี่ก็จะเลือกเอาที่คุณภาพแล้วก็สดแล้วก็ที่ดีที่สุดอ่ะ
อืมคือตรงนี้เป็นสิ่งที่มัดใจคนที่มาชิมแล้วก็อยากกลับมาอีก
ใช่แล้วก็ รสชาติอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะรสชาติเป็นไงพี่ให้ให้คำจำกัดความของร้านก๋วยเตี๋ยวเราหน่อยรสชาติบะหมี่ต้มยำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง
พี่ว่ามันแซ่บอะเหมือนแม่ค้า
อืม มันแซ่บเหมือนแม่ค้า
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากอาหารแซ่บนะคะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแซ่บแล้วแม่ค้าแซ่บด้วยอุ๊ยอันนี้มีอะไรมาด้วยคะเนี่ย
signature อีกอย่างน้ำมะปี๊ด
น้ำมะปี๊ด
ใช่
คนจันเนี่ยจะรู้จักดีว่ามะปี๊ดอ่ะมันก็คือลักษณะของเหมือนคล้ายๆมะนาวเนาะเป็นส้มเล็กๆแต่ว่ามีความเปรี้ยวแล้วก็หอมๆแต่ว่าถ้าเกิดภาคอื่นก็อาจจะเรียกว่าส้มจี๊ด
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ขอชิมก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เที่ยวมาในเมืองท่าใหม่นะคะเหนื่อยนะคะแล้วก็อยากมาอะไรที่สดชื่นสดชื่น กำลังดีเลยพี่แล้วก็ความหอมของมันเนาะ หนูรู้ละ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแซ่บละน้ำมะปี๊ดจี๊ดจ๊าดแล้วเนี่ยเหมือนแม่ค้าจริงๆ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะให้คุณพี่ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวท่าใหม่หน่อยอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เวลาคนมาเที่ยวท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
เอางี้ดิถ้าเกิดว่าถ้าแวะเข้ามานะแวะมาร้านพี่ก่อนเลยไม่ไม่พลาดแล้วก็แบบถ้าตั้งใจอร่อยก็คือโอเคเลย
อืม
signature พี่จะจัดให้เต็มเต็มเลย
นี่นะคะเปิดกี่โมงวันไหนอะไรยังไงบ้างคะพี่
เออพี่เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งปิดบ่ายสอง
อืม ทำไมปิดเร็วจังของหมดเร็วเหรอคะ
โอ้ยพี่ไข่ไม่มันก็ไม่หมดมันคือเวลาของเราไงเพราะเราขายเช้าแปดโมงครึ่งไปปิดบ่ายสองเพราะเดี๋ยวยังมีลูกน้องเขาต้องไปทำงานที่ยิบย่อยอีก
อ่า อืม อ่า
ใช่
แปดโมงครึ่งปิดบ่ายสอง
ใช่ค่ะ
แล้วมีเปิดทุกวันไหมพี่
ก็บางทีก็มีปิดมั่งเวลาแม่ค้าหนีเที่ยว
โอ้ย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ standby ที่นี่แหละเพราะว่าอยากส่งต่อความอร่อยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ท่าใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชิมใช่ไหมคะเอาละพี่คะถึงเวลาที่หนูชิมนะคะหนูขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ ค่ะเชิญค่ะ
ความแซ่บขอบคุณมากเลยค่ะพี่คะนี่ค่ะคุณผู้ชมคะ
ขอบคุณค่ะ
บะหมี่ทำมือนะคะเป็นแบบการ เขาเรียกว่าถ่ายทอดเนาะของครอบครัวของคุณพี่มานะนี่ให้ดูความน่ากินของเส้น คือเขาปรุงมาแล้วนะคะทุกคน ชิมก่อนกินเนาะจะได้แบบว่าไม่ไม่หนักอะไรเกินไปเดี๋ยวเรามาชิมที่เส้นก่อนอันนี้ไม่ได้ปรุงนะคะไม่ได้ปรุงเพิ่ม อืม จะบอกยังไงอะ คือเส้นอะ มันดูดซับ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ แล้วอย่างที่พี่เขาบอกจริงๆว่า วัตถุดิบของเขาทุกอย่าง เลือกสรรมาแบบดีที่สุด หมูสับเนาะใหญ่จัด อืม คือคุณผู้ชม หมูเต็มๆอ่ะมันเป็นลักษณะหมูเด้งอืมมันเป็นลักษณะหมูเด้งนะ กุ้ง ค่ะต้องขอบคุณพี่นิกมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้พานิวแล้วก็คุณผู้ชมมาเปิดประสบการณ์ที่ชุมชนเก่าท่าใหม่ แล้วก็โอ้ยอิ่มท้องมากคุณผู้ชม แต่ละอย่างแต่ละอย่างคือเด็ดจริง ๆ อร่อยจริง ๆนะคะ วันนี้อยากที่จะให้คุณผู้ชมเปิดใจในการมาท่องเที่ยวชุมชนเก่านะคะ มาเมืองจันทร์แล้วนะคะ คิดถึงทะเล คิดถึงภูเขาคิดถึงน้ำตก แล้วก็อีกหนึ่งที่ที่อยากให้คิดถึงด้วยก็คือที่ชุมชนเก่าท่าใหม่นะคะ เพราะว่าคุณจะได้เติมเต็มประสบการณ์ในเรื่องของซึมซับบรรยากาศที่สวยงาม แล้วก็อาหารการกินที่สุดยอดมากค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆแล้วค่ะ นิวกับพี่นิกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี